แผ่นดินครับ
ครับ
แผ่นดินเขียนชื่อเป็นยัง
ไปแล้ว
เป็นแบบที่แม่ไม่ต้องบอกเลยนะ
ครับ
แบบถูกเลยนะ ไม่เอาแบบผิดนะ
ตัวเล็กที่เหลว
เอาดูซิว่าแผ่นดินจะใช้เวลาเขียนชื่อนานแค่ไหน
คิด เจ คิด โอเอ
พูดดัง
วอแหวน
ๆ อ่า อะไรอีก
จุด
อะไรอีก
สอเสือสระอูใช่ไหม
ไม่บอก
เรือ เรือเรือสระอะใช่ไหม
<laughs>
สระอาตอเตาสระอา
รอเรือแล้วว่าเมื่อกี้นะ เขียนถูกนะแต่พูดผิด
รอเรือสระรออานสระอุปอปลารอเรือสระอะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ไหนดูสิ ชื่อเด็กชายอะไรคะ
นี่
เด็กชายอะไรพูดดังๆ
เด็กชายวสุธาตาละอุประ
มีหางเสียงด้วย
เด็กชายวสุธา
เด็กชายหรือ <laughs> เอาพูดดีๆหนึ่ง
เด็ก
เด็กอะไร
เด็กชายวสุ
ไม่เอา คำครั้งสุดท้าย หนึ่งสองสาม
เด็กชายวสุธาตาละอุปละครับครับครับ
แผ่นดิน แผ่นดินกี่ขวบแล้วคะ
สี่
สี่ขวบครับ
ห้า
พูดใหม่ สี่ขวบครับ
สี่ขวบครับ
สี่ขวบใกล้จะสี่ขวบห้าเดือนแล้วนะคะ
ถ้าขึ้นอนุบาลห้าเหมือนลินจาจะจะขึ้นปหนึ่งเลย
อันนั้นมันห้าขวบเนนจา เนนจาเขาเกิดต้นปีการศึกษา แผ่นดินเกิดปีปลายปีการศึกษา แผ่นดินเมื่อกลางวันอะไรนะ เห็นรูปตอนเด็กใช่ไหม แล้วแผ่นดินพูดว่าอะไรนะ แม่ทำไมแผ่นดินขาวจังเลยอ่ะ แล้วแม่พูดว่าไง แล้วแม่ตอบว่าไง
ปรับแสง
<laughs>
แม่
ฮะ
ตอนตอนหนูตกบันไดหนูเป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้หนักมาก แม่ก็กังวล แม่ก็อยากกลับมาหาแผ่นดินเลย ครูที่โรงเรียนก็บอกว่า กลับไปดูลูก ต้องไปหาหมอไหม แม่ก็ดูกล้องวงจรปิด ตอนนั้นอะแบบกระแทกแรงมากเลยอะกับพื้นอะยายก็เสียใจ ยายก็ไม่ได้ตั้งใจแผ่นดินน่ะดื้อเอง ดื้อมาก ยายบอกให้ลงมา ลงมาแผ่นดินก็ไม่ลง อ่ะ
ไหน
ขอบคุณครับท่านผู้ชมหน่อย
นะ นี่ขาบวมเลยเหรอ
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้มันน่องเพราะว่าปั่นจักรยานเยอะน่องมันก็เลยป่อง อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
เฮ้ยแล้วตกบันไดมันกระแทกพื้นแรงไหม
แรงครับ
แรงแค่ไหนอะ
ไม่รู้
ต้องรู้
ไม่มีเลือดไหลแต่บวมแต่ไม่เลือดไม่ไหลหน้ากระแทก
ร้องไห้หนักค่ะ
เนี่ยฟันข้างหน้าจำได้ไหมตัวเองไปโดนอะไรมา
ขี่จักรยานปากแตกปากขาด
ก็เลยได้อะไรซ้ำแม่เลยซื้ออะไรให้
ซื้ออะไรอะ
ซื้ออะไรใส่หัว
ซื้ออะไรไม่รู้
เอ้าซื้อหมวกกันน็อกใส่หัว ถ้าแผ่นดินปากไม่แตกแผ่นดินก็ไม่ได้หมวกกันน็อกอันนั้น
<laughs>
<laughs> ตอนแรกจะให้หยุดปั่นแล้วถ้าแม่บอกให้แผ่นดินหยุดปั่นแผ่นดินจะยอมไหม ยอมเหรอ ไม่ต้องปั่นเลยสักครั้งสักวันเดียวเอาจักรยานไปขาย
ทำไม
เอ้าแม่กลัวปากแตกเนี่ยยิงฟันให้ท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยฟันหายไปอ่ะ
ไม่เอา อยากปั่นจักรยาน
ไม่เอาก็คืออยากปั่นจักรยานเหรอ
ใช่
อยากปั่นทุกวันไหม
อยาก
อยากปั่นทุกวัน ปั่นก็ต้องระวังตัวเองถ้าไม่อยากใส่หมวกกันน็อกอ่ะ ครั้งแต่แต่ก่อนอ่ะ ทำไม่ค่อยเป็นแล้วก็ ทำแรง ใช่ไหม เอาไม่คุยแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมเร็ว
ไม่เอาจะเขียนอันอื่นให้ท่านผู้ชมดู
เอา มันยาวเกินไม่มีใครดูหรอก
อ๋อเขียนเลขหนึ่ง ถึงเลขสิบ
อ๋อเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบแบบไม่ผิดนะแบบหกหัว ถูกทางด้วยนะ
ใช่ไหม
อ่าหนึ่งแล้วก็สองละเร็วๆเลย
สาม
เดี๋ยวมันจะยาวเกิน
สี่ ห้า หก หกหัวลุง หก แปด เก้า
<laughs>
สิบ หนึ่ง สิบมีหนึ่งกับศูนย์สอง
มีตัวผิดตัวนึง
ตัวไหน
มีตัวผิดตัวนึง ดูดีๆตัวไหนผิดอะ
ไม่มีไม่มี ตัวไหนล่ะ
ตัวที่อยู่กลางๆอะผิดตัวนึง
นี่เหรอ
อืม ใช่ประเด็นแก้ดิมันจะต้องเป็นยังไงอันเนี้ย
ทำไม
อ่ะแก้เขียนข้างล่างตรงนี้
ก็นี่มันหนึ่งไงก็ก็มานี่ไงนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มานี่เอาปากกามา หกต้องโค้งทางนี้จ้ะพ่อใหญ่ ทางนี้จ้ะหกเวลาเขียนหกก็เริ่มจากข้างบนโค้งลงมาข้างล่างเขาถึงบอกว่าเลขหกหัวลง เลขหกหัวลงเลขหกหัวลง
ให้ติดอ่ะ
เหมือนที่ติดอยู่กระดานห้องอะในห้องแม่ เริ่มเริ่มจากข้างบนโค้งขึ้นมาลงอย่างเงี้ยโค้งลงอย่างเงี้ย
เยอะจังอ่ะเลขหก จะวาดอะไรดูชมดูดูนะ
พอละมั้ง
ไม่เอา
อะไรอ่ะ ยาวแล้วเนี่ย จะเต็มแล้วเนี่ยเมมอะ <laughs> ความจำโทรศัพท์จะเต็มแล้ว วาดอะไรเนาะน่ะ เว้ยสัตว์ประหลาดน่ากลัวดึกแล้วอ่ะน่ากลัว ตอนมืดด้วยอ่ะเฮ้ยเป็นสัตว์ประหลาด
จะประหลาดดีใจ
อะไรอ่ะมันคืออะไรเอ่ย
จะไปแข่งทีม
พูดชัดเจน คืออะไร คืออะไรเฮ้ยมีสองตัวเหรอ
โอ้
เอ้ยอะไรอ่ะทุกคนมันคือตัวอะไร
ผีฮาโลวีน
พี่ฮาโลวีนเฮ้ยเดือนหน้าก็ฮาโลวีนแล้วนะ
ทำไม
ไหนฮาโลวีนมันต้องมีอะไรฟักทองยิ้ม
ทักทางวันไม่เป็น
นี่ไปไปนั่งไปนั่งแม่จะสอน
ทักทางว่าจังไง
เอาของวาดอย่างงี้อันนี้หันไปทางแผ่นดินนะ
นี่
หันไปทางแผ่นดิน แม่ก็ไม่ค่อยรู้อ่ะแผ่นดิน
ใช่แหละ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
แม่ว่ามันแปลกๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
<laughs> พอยัง
ยัง
อืมทำไมนานพอจังอะ
นี่
มีใครเคยดูคลิปแผ่นดินจบไหมอะ <laughs> อ้าวบายบายท่านผู้ชมก่อน
นี่นี่
หนึ่งสวัสดีครับรอรอ
นะครับ มีคนด้วย
ไม่ยอมสวัสดี คนอะไรมาหูยาวขนาดนั้น
คอก็ยาว
พอยัง
ยัง อยากว่าซีรีส์ดำน้ำดิด
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เผื่อชมกันหลายคลิปแล้วยังไม่ได้กด subscribe กดให้ด้วยนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้
ซีรีส์ดำน้ำน้ำน้ำ
<laughs> สำหรับวันนี้ก็แม่ขอปิดคลิปนะคะ
อย่าชื่อ
บ๊ายบา
อย่าเพิ่ง
ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง